สวัสดีค่ะ แม่กันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเฟสค่ะ
วันนี้แม่กันจะพามากินหอยแครงยักษ์อีกแล้วค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ หอยแครงยักษ์ยักษ์ใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่เท่ากำปั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ น้องเฟสก็มีนี่ กุ้ยช่าย
รสช่องค่ะทุกคน
ลอดช่อง มาค่ะทุกคนค่ะมาแซ่บๆด้วยกันค่ะ
กินกันเลย
เอาเลยลูก
อืม
อันนี้น้ำจิ้มปลาร้าค่ะทุกคนค่ะ
อืม กินของเราก่อนแล้วให้กินของ
น้ำจิ้มปลาร้าแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ เพกาค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ ผักกาดดอก มิ้นท์แตงกวา มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ ตัวนี้สุกไปไม่ค่อยมีเลือด เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อน
อืม อร่อย very good
กึดกึดกึด
อร่อย แม่ไม่กินเหรอ
อืม โหกินแบบ สดๆอร่อยมาก
ปลาชอบกินมากเขาเรียกว่ากุ้ยช่ายทอดใช่ไหม ปลาชอบกินนมโอ๊กเป็น
สุดจริงค่ะ
อร่อย อืม
กินไม่เก่งฝึกกินบ่อยๆแล้วก็เก่งเองเนาะ
อร่อย เขาเรียกอะไรอะแม่ นั่นอะ
เพกา
ถือว่ามันเป็นกระบองเพชร
ผมเหมือนกระบองเพชรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อร่อย
อันนี้จะนัวๆค่ะ อันนี้ก็เปรี้ยวๆหวานๆ
เอาไปเป็นโออิชิค่ะ
อร่อย แมงวันเนาะ
อร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวกินเสร็จขึ้นมาฉีด แมลงที่มันเป็นตัวเหม็นๆอะ
คุณไปจะอาบน้ำ
อยู่บนผักเต็มเลยค่ะ แล้วก็หนอนสีเหลือง จะเอายามาฉีดยาแม่กันใช้ น้ำยาล้างจานกับปูนแดงค่ะทุกคนน้ำปูนเอามาฉีดไล่แมลง
แมลงวัน
ไล่แมลงไล่หนอน ใหญ่มาก มันหวานนะคะ เคี้ยวกรุบกรุบกรุบ
โอ้โห
แซ่บๆค่ะทุกคนค่ะ
อร่อย
รีบกินกวนมืด
อุ้ยน้ำจิ้มหมดแล้วอ่ะ
มันดูดความหายมากจริงอ่ะ กุ้ยช่ายทอด อร่อย
อันนี้น้องเฟยไม่ชอบ น้องเฟยชอบกรอบ อร่อย
น้ำจิ้มแม่ราดเราเอาทิ้งละ
อืม ขอให้น้องเฟยอิ่มเลยแต่อร่อยมาก
เดี๋ยวกินข้าวต่อไม่ได้
อืม
เดี๋ยวไปผัดหอยลายให้พระ
น้อง แล้วหนูลงไปอาบน้ำก่อนแล้วแม่ค่อยฟังหอยลายนะ
อืม
ถ้าตามแม่การกินน้องเพชรก็อิ่มแล้ว เพราะน้องเพชรกินจริง
โอ้
ๆโอ้ย เลือกคำสั่งเลย
หอยสดๆนั่นน่ะ
สดเลยเหรอ แม่ไม่ได้ลวกเลยเหรอ
ลวก
ลวกนิดหนึ่งใช่ปะให้มันแบบมันเชื่อใช่ไหม น่ากินนะคะทุกคนแบบ
มันสดๆอร่อยนะเนี่ย
ชอบ
ซื้อมาเยอะไม่กันเอามาฟิตไว้ ฟิตไว้มันก็จะเหมือนแบบลดความอร่อยลงไปอีก แต่มันก็กรึบๆ
อ่า อิ่ม น่ากินแตงกวากับแม่กันดีกว่า
เหลือตัว
แตงกวาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
หมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ น้ำไม่มี
น้องเคยว่าน้องเบอร์กินข้าวไม่ได้ละอิ่ม
เดี๋ยวคลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ